ดีพี่น้องพร้อมแล้วสองสาวสารวันเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาคุยหอยเนาะ เฮ้ยคือสิมีเครียดเลยผางของเกี้ยงนี่ ข้าว ผางเกี้ยง ผางมันเกี้ยง ควายหอย มีบ่ทางนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ให้หน่อยนึง มีหลายขนาดได้ พี แต่มันน้อยน้อยแต่มันพีได้ อันนี้ โอ้แต่ทัดซับ สองหน่วยเลย ตัวนี้ใหญ่ คนดิ ใหญ่ ตื่นตื่นมันอยู่มันบ่อยู่เลิกตายอยู่ โอ้ยเครียดตัวห้อย ว้าแต่หน่วยใหญ่ขนาด โอ้แต่มาก็ห้อย อืม เอามือเคลียร์ก็เห็น <laughs> มันอยู่ตื่นนี่โป๊พี่น้องมึงนี่ แต่มาก็ห้อยนี่ อ๋อมันอยู่เป็นปุ่มเลย โอ้ นี่ นี่ แต่มาก็ห้อย โอ้ เป็นกำ มันบ่หมดได้นี่ โอ้โอ้ โอ้ ว้าสิแต่มันก็หอย อันนี้เน่า นี่ อืม คือเดียวตกกระบองหันเอาวะเนาะ อยู่เป็นปุ่มเลย นี่ นี่นะนี่ ยังพันมืดนี่ โอ้ มองไม่ ลายขนูนไปดู อยู่ตื่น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 ปุ่มปุ่มนี่ แต่มาก่อย โอ้โอ้เถอะ นี่ แต่มาก่อยล้วนๆ นี่ให้อันนั้นทับดู นี่ ทับดู อยู่เป็นปุ่ม มันลุก นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่มาก่อน ใช่ เคลียร์ไป นะ ตัวเน่า นี่มันพันเน่าแบบนี้ อ่ามันปิดไว้ นั่นเด็ดเด็ด เน่าบ่ นี่เน่า นี่นี่ นี่เน่า โอ้ซ้ำมา นี่ พีขนาด นั่นดิ เคลียร์ไปน้อยเดียวก็เห็นเคลียร์ไปน้อยเดียวก็เห็น มันอยู่ใกล้ๆนี่แม่นว่าตัวนี้ เน่า เน่า นั่นดิ ตัวนี้น้อยใหญ่ น้อยใหญ่ขนาด เสียงก็ไกลก็ไกลโอ้ เน่า อืม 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 มันจะมาก่อน แดดก็ร้อนร้อนบ่มีห่มร้อน หน่วยใหญ่เนาะเฒ่า โอ้ ใหญ่ เน่า ไม่ใหญ่มันมีแต่เน่าเนื้อนะ นี่ นี่ก็เน่าอีกแล้ว นี่ ตัวนั้นดิแม่นละ อ๋อ นี่ อืมแต่มันก็ นี่ จิ้มจิ้มอยู่น้ำเดียว เต็มงงดูทุกคน นี่ มันใกล้ๆ อืม โอ้มีแต่กระหอย แป๊บเดียวเต็มมือแป๊บเดียวเต็มมือ อืม นี่ดิ ต้นเน่า มีน้อยหน่าต้นบน นี่นายโอ้ พูดกับแคลดแคลดแคลดเชียง น่าหมดนะ ออกครัวแป๊บเดียว ได้หลาย หนองน้อยๆอย่างนี้เนาะ เขียดก็มีบอนกึ่ง หมู อ่อนๆเท่านี้ ง่ายมอง อืม อืม โอ้หน่อยใหญ่ ซับมัน สีหน้ามัน ยอควรมาได้สักพักหนึ่ง ไม่เดียวค่ะ ได้พอแก่แล้วค่ะก็ย่านะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสาวสาละวันให้เด้อบ๊ายบาย